สบายดีทุกคนยินดีตอนทับทุกคนเขาซื้อสวนของอูลองสารเนาะเมื่อนี้อู้ย่างมาสวนแม่เันมาสวนแต่เศร้าเลยเพราะเมื่อนี้เอาอยางออกเนาะเพราะว่าเมื่อนี้เป็นมือวันที่เศร้าเกาเนาะทุกคนเนาะแม่เอาอยางออกแล้วกันแม่มาสวนแต่เศร้าเลวก็ตุ้ยก็มากพร้อมกับแม่กับพ่อเลยเออตุ้ยมานำหลังหน่อยนึงเนาะบ้านนี้อู้มาอูมานำหลังเอาเทเอาวะ <c oughs> กินข้าวย่างมานำทางแต่ว่าก่อน,นที่เขาสวนของอู้เห็นมางไม้ชนิดหนึ่งมันเป็นมางไม้ที่แบบ ดีนึ่งจะเกิดเธอหนึ่งเส้นเดียวกันมันเป็นมากม้ป้าทุกคนเหนน้องอู๋จะให้ทุกคนเบิ่งเด้อนี่ทุกคนเห็นบ่อันนี้เขาเอิญมากภาษาบ้านน้องอู๋เขาจะเอิญม้วดเนาะเห็นบ่ต้นมันที่เป็นแบบนี้อย่างนี้บุู้หว่าทุกคนเคยกินบ่นี่มันจะเป็นแบบนี้อันนี้มันยังบัสซุกปันใดนี่มันกระสุกแล้วแต่ว่าคันท่ามันซุกแท้ๆนี่มันจะกั้มเลยมากมันจะกั้มปิ๊กเลยทุกคนนี่ สิเป็นประมาณนี้เนาะทางเขาส่วนกับประมาณนี้ต้นยางกะแข็งแหงใบออกมาละใบปุ้งขึ้นมาละ่ะพอสว่วงหน้าหันใบมันซี่อันนั้นเลยทุกคนใบมันซี่ล้นเหมือนูอเห็นบางหวดอีกแล้วอู้หลเหรวะุน่ะ เต็มเลยอันนี้กำลังเป็นพูดนะบอกได้หลโอ้ส่วนตัวนี้กำลังซีซุกพูดอันนี้ก็หลเหมือนกันคุณเอาเลยเยนาะธรรมดาต้องหักมันหักง่อมวันนี้เป็นแบบนี้ทุกคนบมองหวัว ผลไม้ปลานี่นอโอาวเห็นเรียกอาไิบมาโอ้ยเดี๋ยวนะอือรสชาติคุ้นเคย ก่อนอังนอน,นี่อู้นี่ต้องกับมู่นี่พากันไปซอกตเศ้าๆเอาทงไปเอากระตีไปไปซอกแล้วก็มามามาเบิ้งกันว่าพูดอดไได้หลายได้หน่อยอันนี้มันแดงก็ซื้อมันยักฟาดไว้หนึ่งเดี๋ยวกันท้ามันเป็นหน่วยกลักลนะคือจะหวานแทบแหง มาห้านในจันกับต้อยยอยอย่างตุวนี้อันนั้นเนาะบบตุย้ยติดเสื้อเลี้ยวไอ้เนาะบางคนเพิ่นยังพักหน้าอย่างนีอ่อันนี้นี่เห่าและข้อจ้อยขี้คนเดียวแล้วบบพักเลยตัวว่าที่มาหอบมองข้อจ้อยพักอ,อันขี้แทนกันซ้ำม,มือจ้องมือซ้ำม,มือ มื่อน,นี้โดน14ึงสิบสี่พันเดี๋ยวมื่อน,นี้ตัวย่อยอยู่เชิงพุทยางขึ้นก่อนมื่นนี่ต้องให้ระวังค่อยๆยางตัวยอย เป็นสาวส่วนที่แท้ทุกคุณโตยสวัสดีค่ะอไอ้ลักกี้มาลูซี่อันนี้ ยุงอืมฮะหาน่ฮะแล้เนตากเพชรไดเสนาขึ้นไดวะ อย่างสุดนี้บุตุยนะตัวเนาะมันงามมันเด้อดูินของผักเบิดได้สมนี้ก็ดีแล้วทางเธอของมึงเก็บมาหมดแล้ว่ะเดยวไปสองแถวแล้วพ่อไปเสือแกนะคนได้ตัวไอ้หวยให้เดอข่าม่อยแตกนะ ไปส่วนมาว่าสิไปอันห้านอแม่บบให้ไปแม่ว่าอันขึ้นผูซู่งพอลูกเอ้ยเห่น่ะเดี๋ยวมืออื่นแม่สิไปเอาเ้อวาสันแต่ว่าอันมือนี้ห้าน,นมาลกห้อมสิได้เ็ดละส่วนอีกน้อยดเดียวค่ะนฝนตกน้ามาแล้วมันกานสู้ไปเมดแล้วนี่นะ ปีนี้ฮันว่าสีเฮ็ดทางเซียนเดียวซีท่มแต่คือซิบุทันแล้วนะเม่เนาะพวกนี้ก็คือซีบุตันย่าหละก้อนซิบุทันนี่ละเป็นบุทันย้อนเงินเด้อปีนี้จ่ายเงินล่าเฮงกออันอันนี้แม่นห้อมอันอันห้อมตัวเอามาห้อมตัวเอามาเต้ฮงซาทุกคนเป็นห้อมมาเตไทยพลยแหละไม่จันไม่จัน พัมกมันมันเป็นปลูกนะแม่ชิปลูกหรืชิเอาไปค่ายปีนาปีนาเช็ดส้วนค่ายไปเลยฮะเก็บผักเบิ้งแม่เก็บหอมแม่จันวะไข่อยู่ดอกปีนาโบาใจเงินไล่เฮ้ยจัาหน่อยเด้ออันเดือนเก่ามานี่แห้งอันมีตัวน,น้อยห้องแงะมานี่แห้งสีวุ่นวายกว่าเก่ายังสีได้ใายเงินไล่โ <c oughs> บมีนะอันปีเดียวสีโใไซเงินไล่ขนาะด <c oughs> เห็นละมีดบุเห็นลหรเป็นอย่างที่บุเห็นแม่บอกแล้วลูกเขาบุตตังคที่ซื้อมีแต่มีแต่เงิน,นดั้มโดยอยู่แท่งเที่ยวอยู่บนนั่นเอาเอาน้ำให้ใกล้ฮะน่ะลูกติดเพล็ดแล้ลมาใส่หงมันเบ้าเลยเบ้าแต่ควายเดียวนี่จะก็เป็นคือควายละซึมเสื้อละวันนี้น <laughs> กินข้าวแล้วแม่ก็บอกกันดี <laughs> อันนี้ม่นมากอันเดียโน่ภาษาลาวเอิมากันเดียกว่าแม่เป็นกินเอ้ยยอนมันก็เป็นกินก็นี่ยอย่างน้อยกินแท้กินว่านย่ายมากินบ่ไดคือเื้อเม่นเม่นคิวคิวต้องให้มันสุกก่อนยังกินไดนี่ต้องให้มันสุกก่อนก่อน ไม่ได้เพื่อนกูซั้นนี้เลย้องไอ้โลกกับกูล่ะเพื่อนว่าคันเพื่อมันแหว่ไล่ละมันนะหาใบแห้งปุ๊กมาน่ะขันว่านั่นแม่ชีบ่งผักกาดตินมี่เขาบ่งกันอย่างไดอยู่ว้ายเป็นดูซิบุได้แนนแต่ว่าเฮาชี้พดนน้ำมันได้โบแต่กับโบได้ย่านเผนเดือดออกเพราะว่าน้ำซางอย่างน้ำซ่างอย่างบบแห้งมันตัวปุ๊กก็ออกหมดเลยทุกคน เออกระปุ่นไ่เป็นปุยกปุ่นไเปุุ่นคิดไปคิดกล้เอเอาปุ่นขี้มุ้งมาใส่ยาไปส่วนนาแม่กระปุกเดี๋ยววยสะอันนี้หันน์น่ะเอาหอมปลอมใส่มือดองหันลกออกแล้วละเวลาทีว่าที่มาลกอันยาออกไอห้องกับบมีเลย จนป้าให้ห้อมเท้าอยู่นี่แล้วจังค่อยมางา่ายเอาแล้วดองแล้วละบุ้นใจอันเดียเลยประเดแต่เวียวกันอื่นแห้งแยกลรยแล้วดองมันละลายเดี๋ยวนี้ฮันอย่างปักต้นไม้กองอยู่ฮันที่ได้ไปบ้านงา่ายฮหดฟื้นแล้วก็ปลายมันก็ที่ได้อันเท่าไฟ ด้นฟื้นนึงก็ได้เอามาห่อออกมากองให้มันเป็นเดินเจี้ยงๆง,งามๆยังใครอันปลูกมะเบียร์ไม้ได้ปลาดาวไปเจอปลาดาวนี่โอ้ยเขาว่าเราบุห็นชุมเหาวได้เห็นระวังเรื่องปลาดาวเร<า>ระวังลงเราพี่ไหมออเ,เออลองเบิึง คอย,คอยลง,ลงเาได้แม่นไปกูกาดดต้นส้มป่อยนี่ก็งามแล้วบได้แกงอยา่างเธอได้ปลาคอเนื้อดปลาคอเือปร,โโปรอกดเนาะแกงเสือเป็นกู่แล้วเนาะชาว่านี่เด้อข้าวแ้าคูกับซ้ำนี้ก็ดีอันนี้เป็นะมคู่ กวนนี่ก่อนกวนพวกมัยุกมันแย่บุนไนนี่ก่อนปลาดาวมากูสวยมาปุ๊บว่างเลยเลยจะตื่นโลเอา้าอันเดือนหนึ่งเดือนชิบซ้อนางค้ำปุ๊กน,นี่นะอันนี่นาค้ำม,มันมีแม่มันบุ๊บเบอร์นางค้ำเอามาฮนะเขาเอามาตีเฮาบริปุ๊ก บัดอามากคือว่าโหน้อยๆหนึ่งเนาะน้อยๆยาวๆเนาะบอด้ไปดาวอันนี้นี่อันนี้โรแมนงามดิมันงามอืมได้มองด้วเบื้องงามมันก็เป็นรูปเอาไปตากแดดอีกว่านี่แม่ตากก็เขาเส้นหวเชานั้นก็ตากมันก็ได้เนาะเห็นบอกเวลาคลกลูกออกมาเฮอเมทันอันนี้มันก็บบอดีบยดาวกันดิอันเพื่อนมัดท่าน่ะ หนานี่นำห้วยนี่แหงแล้วแม่กะซีฮือแล้วก็ปุ๊กป้าฝั่งวาวเนี่ยเดือดกะซีเฮ็ดแต่ว่าอันซีได้เลี้ยงล่านท่านเดือดเกาเดือนซีเพ็ดส่วนใดอยู่บะได้เคเพราะลานบผมเนี้ยจะเ้าตลาดอยู่อันเนะาะมันก็มีมือนอนนอนลานนะได้เดินเนี่ยแ้ชฉันกันแต่ที่จะได้กินขา้าวกินนำ้ำนอนแล้วก็ป้ามันให้จะกินนมเลยละมาป้อน เมือมมันเอาเนาะเมมันเฝ้าหอนย่ำเอากระอัำน้ำอ่ำในกระแม่มันนะมันได้เดือนเลยมไม่ได้เอามือตอนนางขามอมามันจะน้อยเสียเนาะโดยคือซีเม,ม,ม,มนตนดินเพิ่นโบง,งามบ้เอามาติไทยเอามาติไทยแล้วมาปลูกแล้วมาปลูกอยู่ห้องซ่า เอามืออันเอามาหูน้อยๆเออให้ได้นุ่นนี่แหละพี่พ่ไม่ด่าวันนั้นเจ้าก็ลุกรถเจ้ามาแล้วเจ้าแล้วแล้วนะพ่อก็ค่อยบรรทุก็ค่อยเอาอันนี้นางทำก็บบอคันทุ่มมาเลยเอาก็ใส่มวกเขาพักกาดิออกดองหมดละ เนแต่หกีก็ไ oh, ด้แลนนี đã, là, ่ผลไมได้โอ้คะแนนเอาแนวนะลูกไปแบบนี้เนมื่อแล้วใกล้ชื่อเมือลเดี๋ยวนี้ท่นทไหวโพดในเวลาชีเฮ็ดเรียกท่านละมันเรียกอย่างไรแต่ว่าเวลาท่นหมดก่อนเดี๋ยวนี้ท่านเมนบุกกนำ พน้ำพักตอนช่วยนะพอตอนกลางคืนคนระับมีไฟแจ้งแล้ว้วยที่มันกอไฟแจ้งให้ละฮิดเมืเม่อคืนบงพักกับบ่งเมื่อคืนตอนหัวแรงตอนบูมืดและวปอนบ้านฟืนเออไม่ได้เา<ด>อยากได้ฟืนนะํำวะไปบ้านปัน่นเครื่องน่ะ เรื่งกำเอาเพรว่าเอาการชิล้อมบ้นนนานเลยเดี๋โ,อ,โอ้จะให้ทุกคนเบิ่งตัววายูล่องสาลตัวเห็นอย่างเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋เบิ่งเด้อเห็นอย่างอ่ะอทุกคนเบิ่งดมรับพาทุกคนรับพาลบมีจัาสิลับไปเห็นอย่างหวคนอ่ะไหนรับแล้วก็เบ,บิ่งก่อนว่าไมนอย่างนอสรับพาทุกนตัวย,ยูลองสานตัวเห็อนอะไะทุกคนไปซวยเรียกพ่อกับแม่มาแล้วก่ะ มารับพารับมีกินมากินข้าวก่อนกินข้าวแล้วก็รับพาพูนพูนได้ตีค่ะใส่บักรค้าพูนะน่ะพูนอ้นอุูนอูเอินมากินส้มเพิ่นบอกว่า <c oughs> เพิ่นรับพาแล้วก็แล้วเพิ่นยังค่อยชิมากินส้มน้ำพิ่นมาสิ <c oughs> เพราะว่าอู้งั้นอ่นอยากกินส้มมือนีิพูนได้พูนพูน <c oughs> ตัวยูรองสานตัวกับมีเบี้ยประมาณนี้แหละทุกคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้มาจอกมาแจ๊กมาเด้อมาเด้อกินอย่างนาะกินส้มกินส้มยังบวชกลิ้่นจวบจะก็นาควาอเพี้ยนเนาะตัางกองอะไรก็

จะเปนบ้านโสเดี food, food, ๋ยวนี <sever ation> <venue> ้ไรก็แซบอันนี้ละงอมมีหลายใช่ไหมเขาแซบเขเปนมี่น้อยเดียวน่ะแซบนี่มันอะไรมันกระเทือนกินไปดาวมีกินไะมราวมัดตัวให้เยอะกินเอามีดเดี๋ย

วันนั้นเอาไม่เ,าเอาม่าเลยไม่ได้ซ้ำนี่ได้เม่ต้วยเอามา่าฮะเขาเมื่อเขาหนี้เลยหนูอันนี้ให้มันงานด้อันชุมมันนี่ให้ลราแม่นั่นแม่ปู๊กันพักห้อมปลอมเสื่อดิแล้วแม่ก็บริลกหญา้าแผยหญ้าให้มันไดอนน้อันนี้ละาเปนงนามคณะถูกกี่น่านี่ลงนำห้วยนี่แหละขีดบ่ลงเนี่ยพี่ ยาน้ำมาซอ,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 อยดแม่แม่ชื่อยนปลูกมาดัดน่น้ได้อนนั้นเน่ยเาเฮ็ดห้หองลุมสันญ,ญานา้ำซอนนะเฮ็ดห้หองสั้งัลมาลุมจับที่ดินถึงถึงกรอบแล้วปลูกคนึิงน่ะน้ำมาแจะลม้ข้าง,างอยเบิดมือพหหนแหงเลยนี่อ้มันเบิรงมามาเบิงมานำ้ำีลงหลางข้างันนี้มาลดีลงดินม่างเป็นเพียงมันรดเดินหนหนเอามันมันมาหน่อยหน่อยดี

มีจัดหน่อยแยังเมื่อยอยู่ตีถ้ารมีแห้งล้าก็มานางลินน้ำหรอมกม่วงบบบบส้มคือนกมีในส้มนหวานจะก็เรียกเขาถ้าเรากินมกม่วงเจ้าก็ก้านมรดใส่น้นเอาความส้มกับมรกรอดนะแม่นความหานความหวนโอ้แซ่บกันน่ะรักตํากล่อีแต่ว่ายานเสียกับเพาะเยอะ้มพะแต่อา ซื้อนมมากินกะซื้อนมมากินบำรุงลูกกะตัวกินนําตัวรักกินแล้วก็ถินในกองเดียวนึงนมเปรี้ยวสดนี่เลยโอ้ได้หองเธอเน่ยจักสี่ไปเลยจะเอามากินกขโมัวเลยคันี่นี่จอดนี่ละเอาอยู่นี่เลยนี่ครบมื้เกินเบอร์เด้อ i <laughs> ไปไปฟันไปมีกาบุนะไปปเออเจ้าไม่ได้ฟันคือความจริงสื่อตรงยอมรับใช้กับเจ้าโดยเปไปยังไปกินเจียวปาบ๊มเหรอแค่ก <t cellphone physic> <c oughs> ็อยากกินเจียวปาบ๊มเนี่ยก็เลยอยากกินชัวบ้านอยากกินข้าวกับเจียวปะบ๊มสร้างมาแล้วสร้างมึงยังบวมอ่ะป่ะเนี่ กิเือแ่แใหตุกซื้อนอคบมืซิโลยค่ะ่าเดนเอาานอคซื้อยังตุกสีหาให้กินมีตนไหมมีต้นตุกงามามขนาดมากคุดนี้นะเห็ดอตูตุกตาเหรออันนึงนางทิพย์ป๋อโอเนาะแมนเทนาะตุกตาเศร้าซ้ำเนื้อ มันตุ๊กเฮ้าันี่มันบอกตุ๊กตาเศร้าสำเนืต่าง้าตบอุ๊กงูหวดนนี่ยกับตุ๊กเ้าเนี่กัตุกเนานี้กงูะตุ๊กตาเนาะตุกตาเ้าสำเนทุกที่ไปห้าดอมาให้น้องอูน้องอู๋บอออีตุนเคยไปห้าแล้วกับตุ๊กค่ะเนี่ยบอกทำห่านอ่เขาว่าเย็บเอาจังแมนวะเพรานี้ มันแม่นห่วยเท่านึงไาตาดีก็เทมดูค่ะเขาว่าบันนี้อันบ้านตุกทำมันผูร่ายอเนี่ยบันนี้ลัวจะขึ้นผูไปก็ฟึก็ฟั๊บลมจะกิบขึ้นโอ้ยตุกไปไผน้ำอันนะทั้งเว้าทั้งคอยไปนัาลีน่ะเออรถไปจอดฮอดเลยแล้วแต่เดสธาดีเดชธาดีแบบเพือวันบ่อนนอไลมองคู่กระผู่มองมองเพลงกเียงกระเพียง บ้านนี้บ้องตุ๊กไปกล้ทากไล่เด้อบัวป้าใครซื้อกินเหรอเราเลยว่าอีกคนตุ๊ก,กันเลียวบให้ตุ๊กคนซื้อเมื่อเอาซื้อเงิานเนาะเดี๋ยวเราบอกเดี๋ยว,วยอีกคนเนอะตุ๊กคนแยกไปห้ากับพัดบัวไปบ้านตุ๊กปีนั้นจนจนว่าเบื่อเอ่ยกินเส้าซุยแรงบ่ยากกินโตโย่ในดินานะนะคันยู่ในดินมัอนซีบ้านเด็ ค่ะมันพ่นออกมาจากดินแล้วทุกคนค่ะมันยาวเขานี่ยมันชิคคมต้มเพื่อกย่าต้มมันเป็นนะเราจะเว้าต้มเพื่อกค้มก็ต้องนะแมบ้านยู่พื้นดินเพราวะว่าบ้านมาพ่นเลยเพราะว่าคมเนาะแล้วเพื่อนมันคมเฮงละเพื่อนบู้สกินแล้วเพื่อนนค้มอะลิเอาเอาใบเทาแม่พ่าโน่เอาไปเท่าแล้วกันคมแดงคมแดงะอะไรบางคนมากนะแซ่บเนาะจำเจ้าบ้านแม่ บ้านนาเขาไปหาเอานะพี <wield> <ended> たた่จันไปหาอยูป้าน <Kapı veter> ่ะแต่วันนี้ไม่ไผ่ที่แบบไม่มันตายนะมันสุ่มๆๆเอาไฟเผากินอย่านเลยโอ้ขับเลยแล้ก็พอมานอนะเผานี่ว่าสร้างปลาซิบโลนั่ที่เอาไปอ่ะเอากินยูเหินนี่ได้เราไมีนาสองปีแล้วม่ได้ไปหาสองปีแล้วมีนาเซียมีนาเอาสั่นเนี่ยวะนาลีซื้อไงซื้อไก่เหรอ เธอครตามไปเลยเพิ่นพุทธกานะขนมมาซื้อใกล้ซามเธิมาเพิ่นไปเลยจักบุหูเด้อเพิ่นไปเลยจักบุหซื้อเด้อาปันมข้าัน ยากยากยากว่ะยากทัด้คือยะนักินข้าวเดียวแล้วคุ่อมันเยยาบนะได้กินเท่านั้นามกระดาเนาะกินิกกินข้าอืมกินมมนะกินอิมนกอ้วรอดี่มันยังบสุก ขอมันส้งแห้งเสร็ นะแม่ผสมนะโอ้แม่ ngày, มังใหนะม<บ>่มันวนข้าไปบังไ่นงไครอมนรอมไปจันกิอนโอ,โอ้อยครบักอยู่ในมุนนมนี่ตามน,นี้เนาะอืม ทางหลังนั้ยนยังแผนยู่ยังนี้อีกจัคหน่อยกับปป้ามันแล้วว่ายู่ลองสาสว่าฮอนบอกทุกคนกับ<อ>ถามว่าฮอนถ้าเทียบเสวียงจันนี้เวียงจันเอาเวียงจันฮะเวียงจันนี้ฮอนแบบพ้อมจินใจสิขาดนะตอนนี้ฮอนนี่จัคหน่อยซ่ามงนี้ปั๊บลงอากาศแล้อากาศยู่ลปศาสารนี้กระทำมาด่าอ้วาหนะบดถึงคันฮอนดอกก็ฮอนยู่แต่ว่าบ่อได้มือแม่บดบดได้แบบว่า คือเวียงจันน่ะเวียงจันนี่ต้องเปิดแอร์อย่างเดียวมุชานันอยู่บไรีพัดลมกับฮอนเจียวละอาหัวนี่สสดงไม่อยู่คนเวียงเขามาเพ็ดก่็เขามากแล้วลยช้อยโอ้โหพ็อกโบนี่เซอร์มันทิ้วมันหอมซอยพักโบนี่เซอแต่ขี้หอยกับโบมักล่ะเขาเขาเขาคือซอยนี่เซอร์ว่าเขาว่าเขาซอยแท้กินเขาเออมันแกเสียบไปเขาว่าเราทุกคนเนาะคลิปนี้กับโบมีอันเด้อไปส่วนไปฮอดส่วนบริเวณอันเดอร์กลับมา แคะน้ำเจวนี่ก็ได้เจลคิดคิกินกีนยจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนสีไปใส่เดี๋ยวมืออื่นสิแกนอกินจิบแซ่บก่อนมืออื่นแม่จานไม่จานจินอค่ะคือานหนอหาเสียดายเนาะอันใบอันนี้คันว่ายำมบมีกับบมีแท้บบมีปะโบมีใส่ผัดกระเกี่ยวแล้วนี่เนาะมีแลพัาทิมละลาใส่ไ้แมนเหมันเหี่ยวซื้อคันเซกีแกต้มกินวเนาะแข่งพดมือนั่น No, นาะคอมาค่อยใส่เปร์เขาเจ้าวไรอุกด,อดกินเอวเธอว่ายอยู่เขาเด้